ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC มีสุวรรณนะครับแล้วก็ FC พม่าตีไทยนะครับ เจ้านกเล็กนะครับอีก 14 วันนะครับย้ายค่ายมาที่มีสุวรรณอยุธยานะครับด้วยค่าตัว 3 ล้านบาทนะครับเมื่อวานนี้นะครับคงติดตา เซียนนะครับแล้วก็พี่น้องนะครับชาวไก่ชนทั้งประเทศนะครับที่ดูเจ้านกเล็กอยู่เมื่อวานนะครับก็เตรียมแม่ไก่กันได้เลยนะครับโปรนะครับย้ำนะครับโปร100แม่แรกแค่คอกละ 25,000 มัดจำ 5,000 เดี๋ยวติดต่อไปที่ผู้จัดการต้นนะครับบัญชีนะครับใช้บัญชีของผมโดยตรงพิษณุหลักกฎนะครับออมสินเท่านั้นอันนี้ผมไปเปิดมาให้ใช้นะครับ ก็บัญชีอื่นปลอมนะครับ บัญชีนกเล็กใช้พิษณุหลักกฎเท่านั้นนะครับ โปรนะครับย้ำนะครับโปรนะครับ100แม่แรกมัดจำ 5,000 นะครับมัดจำ 5,000 ก่อนย้ายค่ายนะครับหลังย้ายค่ายแล้ว ฝากผสมแม่ละ 30,000 ทั้งหมดนะครับก็ฝากด้วยนะครับแล้วก็ลูกไก่นะครับลูกไก่ เจ้านกเล็กผสมลูกสาวแสนกลลูกไก่คู่ละ 10,000 นะครับ เจ้านกเล็กผสมลูกเทาแสนคม40 ล้านลูกไก่คู่ละ 10,000 ผสมทองดำ ทองคำนะครับ30 ล้านชนะล้าน3เที่ยวแดงหล่อพวกนี้คู่ละ 10,000 ทั้งหมดนะครับชอบไซส์ไหนเก็บไว้ในใจนะครับพรุ่งนี้ 6 โมงเย็นนะครับวันจันทร์ผมจะมาเปิดจองนะครับ ลูกไก่เรามัดจำ 5,000 นะครับอย่าลืมนะครับเราจะไม่ทำลูกไก่คู่ละ 20,000 30,000 เราจะทำลูกไก่คู่ละ 10,000 นะครับแต่ให้พี่น้องแค่100คู่นะครับเกิน100คู่เราจะปรับราคานะครับเอาใจ FC นะครับก็ฝากด้วยนะครับรับประกันแท้ตลอดชีวิตนะครับเรามีคลิปปีกให้นะครับชัดเจนลูกไก่ต้องแข็งแรงสวยสมบูรณ์ทุกตัวออกจากฟาร์ม ไม่มีป่วยไม่มีพิการเราไปขายพิการนะครับอีกราคาหนึ่งฝากด้วยนะครับสร้างมาตรฐานที่ดีนะครับมาตรฐานของชาวไก่ชนเรานะครับสร้างมาตรฐานของส.มีสุวรรณเรานะครับให้ดียิ่งขึ้นไปครับเราสัญญาจะทำงานด้วยความซื่อสัตย์นะครับตรงไปตรงมานะครับขอให้พี่น้องชนิดช้าหน่อยรอหน่อยนะครับ การเพาะไก่นะครับเราตั้งใจทำให้ดีที่สุดบางทีมันออกมาตัวผู้น้อยกว่าตัวเมียแต่แม่ไก่หลังบ้านผมเยอะไม่ต้องห่วงการจองครั้งนี้ท่านได้ลูกไก่ไวแน่นอนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ